มันเป็นเสียงสะท้อน มันเป็นเสียงสะท้อน มันเป็นเสียงสะท้อน
ชิโอริพยายามหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเอง แล้วเธอก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมควรทำที่สุด เธอเคาะที่ผนังห้องน้ำที่ติดกับห้องที่สามสามครั้ง และพูดถามไปเบาๆว่า
ฮะ ฮานาโกะซัง โตอยู่ในนั้นบ่
ชิโอรินิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อไม่มีเสียงใดตอบกลับมา เธอก็ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างโล่งใจ
เห็นบ่ บ่มีอิหยัง เราคิดไปเองซื่อซื่อ
แม่น เราเอง เราอยู่ในนี้
ชิโอริตกใจสุดขีด หัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่คอห่าน เธอกลัวมากจนรูขุมขนทุกอณู